พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ข้าวตังหน้าตั้งนะครับเป็นเมนูที่ร้านอาหารไทยไหนๆก็มีแทบทั้งนั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำในสูตรแบบโบราณแท้ๆเลยเพียงแต่ว่าจะมาเพิ่มหอยเชลล์โฮตาเตะเพื่อเพิ่มความพิเศษให้มากยิ่งขึ้นครับเราก็มาเริ่มจากตัวสามเกลอก่อนเลยนะครับผมจะเอากระเทียมไทยนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับอันนี้เราสับไว้แล้วโขลกไปพร้อมๆกันเลยนะครับด้วยความที่ว่าปริมาณที่เราทำในวันนี้มันไม่เยอะนะครับเราก็จะโขลกไปพร้อมกันได้เลย ต่อมาครับจะเป็นสามเกลอนะครับขาดไม่ได้ก็คือพริกไทยขาวนั่นเองครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นพริกไทยขาวเม็ดใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเราใช้เป็นพริกไทยขาวป่นของไร่ทิพย์ครับผมวันนี้เปิดมากลิ่นหอมมากๆเลยนะครับพริกไทยขาวป่นของไร่ทิพย์นี่นะครับผลิตจากตัวเมล็ดพริกไทยขาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับใส่ลงไปนะครับเล็กน้อยโขลกต่อนะครับ โอเคตอนนี้ละเอียดพอสมควรนะครับได้เป็นเพสต์แล้วเดี๋ยวเรานำไปผัดกันเลยครับเปิดไฟได้เลยนะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไปตรงนี้ใส่แค่พอให้มันผัดได้นะครับเอาละน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับผมก็จะเอาสามเกลอลงไปผัดเลยนะครับในการทำปริมาณน้อยๆนะครับเราต้องระวังพวกเครื่องสามเกลอจะไหม้นะครับเพราะต้องพยายามผัดนะครับคนบ่อยๆใช้ไฟอ่อนๆนะครับเมื่อกลิ่นหอมดีนะครับกระเทียมรากผักชีสุกดีแล้วนะครับผมก็จะใส่หมูบดลงไปเลยนะครับ เริ่มสุกดีนะครับไม่ต้องรอให้สุกจัดๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในระหว่างขั้นตอนการ cooking เนี่ยมันก็จะได้ความร้อนไปเรื่อยๆนะครับเราแค่ผัดให้พอสะดุ้งสะดุ้งพอสุกผมตามด้วยกุ้งเลยนะครับ เราก็จะสังเกตตรงบริเวณปลายๆของหอมแดงของเรานะครับถ้ามันเริ่มเห็นเป็นแบบว่าใสๆเล็กน้อยนะครับก็คือว่าเริ่มโอเคแล้วเริ่มใช้ได้แล้วนะครับถ้าผัดนานกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละซะก่อนนะครับพอได้ขั้นตอนอย่างที่บอกนะครับเราก็จะใส่กะทิลงไปนะครับตรงนี้เพื่อไม่ให้ตัวหน้าข้าวตังของเราข้นจนเกินไปนะครับผมจะเจือจางด้วยน้ำเปล่านะครับอาจจะค่อยๆแบ่งใส่ก็ได้นะฮะจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มทำการปรุงรสชาตินะครับแน่นอนว่าข้าวตังนะครับก็จะต้องมีรสหวานนะครับนั่นก็คือน้ำตาลปี๊บนั่นเองครับจากนั้นก็ปรุงเค็มด้วยน้ำปลานะครับตัวหน้าข้าวตังเนี่ยครับจะต้องมีรสเปรี้ยวด้วยนะครับซึ่งเป็นรสเปรี้ยวที่มาจากมะขามนั่นเองครับเลือกใช้เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นของไร่ทิพย์นะครับขวดนี้นะครับทำได้ทั้งอาหารคาวอาหารหวานหรือแม้แต่เครื่องดื่มมีหลายไซส์ให้เลือกนะครับทั้งแบบขวดแบบถุงรสเปรี้ยวหวานเข้มข้นกำลังดีผลิตด้วยกระบวนการที่ทันสมัยและได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าเปิดขวดใช้เมื่อไหร่จะได้ความหอมเข้มข้นเหมือนเดิมทุกครั้งครับสำหรับสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาเพิ่มความหอมมันด้วยถั่วลิสงคั่วป่นของไร่ทิพย์เช่นเดียวกันครับผมผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์นะครับเขาอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดสะอ้านดูน่าใช้นะครับแล้วก็ที่บรรจุภัณฑ์เนี่ยจะมีวันผลิตวันหมดอายุคอยบอกอยู่นะครับผ่านกระบวนการคัดแยกบรรจุผลิตที่ ได้มาตรฐานและก็ทันสมัยด้วยพอเราใส่ถั่วลงไปนะครับหน้าตั้งของเราเนี่ยครับก็จะมีความข้นขึ้นนะครับมีความหอมความมันถ้าเรารู้สึกว่ามันข้นเกินไปนะครับเราสามารถนำน้ำสะอาดค่อยๆเติมลงไปได้นะครับเพื่อปรับความเข้มข้นแล้วเราก็ลองชิมรสชาติดูนะครับว่าถูกใจเราหรือยังนะครับเมื่อได้รสชาติเป็นที่ถูกใจแล้วนะครับเราก็จะใส่หอยเชลล์ลงไปเป็นสิ่งสุดท้ายครับนี่ก็ผมเลือกใช้เป็นหอยเชลล์โฮตาเตะนะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะนี่นะครับเราก็จะใส่หอยโฮตาเตะลงไปนะครับคลุกๆให้เข้ากันเล็กน้อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าสุกเกินไปนะครับมันจะเคี้ยวยากนะครับเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเสิร์ฟพร้อมกับแผ่นข้าวตังกันครับ จากที่เคยเป็นกุ้งเป็นปูนะครับลองได้เปลี่ยนมาเป็นโฮตาเตะแบบนี้รับรองว่าดึงดูดสายตาผู้คนแน่นอนครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ